สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มากันในลุคแบบว่า นี่เลย นี่มีอะไรมาให้ดูเล่นๆนะคะ วันนี้แม่ก้อยพามาแนะนำสมาชิกตัวน้อยค่ะ เป็นทายาทของนกฟอพัสที่บ้านนะคะ ดูจี้ดูจี้ดูจี้ จะมาแนะนำกันทีละตัวนะคะตอนนี้ นี่ก็คือ นี่นกฟอพัสน้อยค่ะ อันนี้น้อง B1 เพราะเรายังไม่ตั้งชื่อเราก็จะเรียกน้องว่า B1 นะคะ อันนี้ B1 B1 หิวด้วย อันนี้ B2 B3 แล้วก็ตัวนี้น้องนุชสุดท้องค่ะ น้อง B4 ของเราค่ะตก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  อันนี้ B1 น่ารักที่สุด B2 ก็น่ารักมากค่ะ ดูสิคะ ดูสิคะ แต่ก่อนอื่นเรา ที่เอาน้องออกมานี่คือเราจะป้อนอาหารน้องนะ แต่ตอนนี้น้องหิว น้องคงจะอยู่โชว์ตัวนานมากไม่ได้ เพราะน้องจะหายไป เพราะฉะนั้นแล้วขอเอาน้องเข้ากล่องก่อนนะคะนี่อันดับแรกขอเอาน้องเข้ากล่องก่อน นี่ค่ะ นี่เป็นอาหารลูกนกลูกป้อนนะคะ ตอนนี้เป็นอาหารลูกป้อนค่ะ นี่เลย อาหารลูกป้อนนะคะ ของนกฟอพัสนะคะ นี่เลยค่ะ ก็เราจะซื้อแบบแบ่งขายมาค่ะ ตัวนี้100 กรัม ตัวนี้เป็น Nutri Bird Nutri Bird ยี่ห้อนะคะ แล้วก็มันจะมีหลายยี่ห้อตัวนี้แต่ว่าเราใช้ พอดีว่าเราซื้อจากที่ฟาร์มมาเนี่ย ลุงเขาบอกว่าลุงเขาอะใช้ยี่ห้อนี้ อะไร 21 21 Nutri Bird อะไรสักอย่างอะค่ะ ก็นี่เลย นกแต่ละชนิดก็ใช้ต่างกันนะคะ ก็คือเราจะใช้น้ำต้มสุกค่ะ ผสมกับ อาหารลูกป้อนนะคะ นี่เลย แล้วก็ผสม กัน อย่าให้ข้นมากนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วพ่อกับแม่น้องอะตอนที่เขา กกไข่อยู่ แล้วเวลาลูกเขาฟักเป็นตัวแม่ก้อยไม่ค่อยไปยุ่งนะ เพราะว่าด้วยความที่อยากให้เขาอะใช้สัญชาตญาณความเป็นแม่เป็นพ่อของเขาป้อนลูกนกของเขาเอง ดูดูดูนางหิวมาก นี่เลยก็เลย แต่คราวนี้ด้วยความที่นางอะเป็นท้องแรก เป็นนกฟอพัสท้องแรกเลยนะคะ แล้วนางคลอดนางน่ะเขาเรียกว่าอะไรอะนาง คอกแรกนางได้ไข่8 ฟอง แต่ด้วยความที่2 ฟองแรกอะสงสัยนางไม่รู้ว่านั่นคือไข่อะไรอย่างเงี้ยนางก็แบบว่าออกไข่ในกรงแล้วไข่ก็แตก2 ฟองเสียดายมาก2 ฟองแรกเสียดายมาก แล้วคราวนี้ก็เหลือ นางกกอะค่ะ ไข่6 ฟอง ปรากฏว่าเราไม่กล้าไปยุ่งกับเขา เราอยากให้เขามีสัญชาตญาณของความเป็นแม่นกฟอพัสใช่ไหมพ่อเขาสีเขียว แม่เขาก็สีเขียว แต่น้องสกายสีฟ้านางไม่เข้าคู่กับเขาก็เลยอ่ะไม่เป็นไรให้นางเล่นกับคนไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้ว ความโชคดีของเราก็คือ นาง6ฟอง นางฟักเป็นตัวหมดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ <laughs> นางฟักเป็นตัวหมดเลยค่ะเพื่อนๆแล้วแบบเป็นลูกนกตัวมูตัวมีตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ครั้นี้พอเราไปเปิดไปดูวันแรก น้อง B1 ก็ฟักออกมาโอเคเราก็ตื่นเต้นตื่นเต้นแต่ยังไม่อยากไปเล่นกับเขาไงเพราะว่าปล่อยให้พ่อกับแม่เขาดูแลกันไปก่อน เสร็จแล้วก็ มาฟองที่2น้อง B2 ก็ตามมาจ้า อีกสักพักนึงก็เปิดมาอีก2วัน B3 ตามมา B3 ก่อน แล้วสักพักหนึ่ง B4 ก็ตามมาเรื่อยๆค่ะ ก็เขาจะแบบฟักวันเว้นวันอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเราก็ไม่กล้าที่จะไปยุ่งกับน้องเขาเราก็ปล่อยให้เขา ไม่กล้าไปจับไข่ด้วยเพราะกลัวว่าจริงๆอะเขาบอกว่าให้เอามาส่องไฟดูว่าไข่อะมีเชื้อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่ก้อยก็แบบด้วยความที่ไม่อยากไปยุ่งกับน้องเขาก็เลยปล่อยให้น้องเขาฟักไปตามธรรมชาติเองก็แต่คราวนี้พอเปิดกรงทุกวันมีความรู้สึกว่าเจ้า B1 เนี่ยมันแย่งอาหารน้องกินพ่อกับแม่ป้อนแบบน้องตัวอื่นไม่ได้เราก็เลยเอาละด้วยความที่สงสารนางก็เลยหยิบ B1 มาก่อน สักพักนึงก็หยิบ B2 พอไปเปิดอีกทีนึง B3 B4 ก็ตามมาเพราะว่าด้วยความที่ นางมีลูกเยอะใช่ไหมคะพ่อแม่2ตัวก็น่าจะป้อนกันไม่พออะไรอย่างเงี้ยแม่ก้อยก็เลยว่าเอามาช่วยเขาป้อนอย่างเงี้ยมาช่วยเขาป้อนได้ยินเสียงนางไหม <laughs> อันนี้คือเอามากกไฟเองนะคะใส่กล่องแล้วก็กกไฟให้ความอบอุ่นเพราะว่านางไม่ได้รับความอบอุ่นจากแม่ใช่ไหมเราก็ให้นางกกไข่เนาะก็เนี่ยค่ะวิธีการป้อนเราก็จะมี อุปกรณ์ก็จะมีน้ำร้อนนะคะแล้วก็อาหารนกลูกป้อนนะคะผสมอย่าให้ข้นมากเพราะน้องยังเล็กอยู่อะค่ะถ้าผสมข้นมากแล้วเดี๋ยวเขาจะไม่ย่อยเนาะ เราจะมาสอนวิธีการป้อนน้องกันเลยใครหิวก่อน เอาใครหิวก่อน เอา B1 ก่อนก็ได้ B1 นางแบบตัวโตเนาะจะได้ดูป้อนง่ายๆเผื่อคลิปมันจะได้ไม่ยาว โอ้โหอยากเกี่ยวขาน้องขึ้นมา ตัวนี้นะคะนางน้องเป็นนกฟอพัสค่ะเป็นนกแก้วจิ๋วอันนี้เขาเป็นขนหนามแหละนี่เขาเป็นขนหนาม แต่ตัวนี้น่าจะอยู่ที่บ้านหลังนี้ค่ะไม่ปล่อยเพราะว่า <laughs> มันไม่โฟกัสมันโฟกัสหน้าแม่อย่างเดียวเลย โฟกัสน้องไหม น้องหิวน้องหิวน้องหิวมากเลยน้องหิวมากเลย น้องหิวคุณแม่น้องหิวนี่ค่ะวิธีการป้อนนะคะเราก็จะซื้อช้อน ป้อนนกอ่ะจริงๆก็จะเป็นช้อนลักษณะพิเศษอย่างนี้คือมันจะแบบเขาบีบมาแล้วไงเขาบีบ เพื่อจะให้มันเหมือนกับพ่อกับแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะเมื่อก่อนแม่ก้อยก็จะป้อนเป็นสลิงนะคะป้อนเป็นสลิงหรือป้อนเป็นช้อนธรรมดาแต่ว่าจะเป็นรุ่นน้องสกายอะค่ะฟอร์คัสรุ่นแรกที่ป้อนเป็นช้อนกาแฟคนกาแฟเล็กๆของเซเว่นนะคะ อันนั้นก็ป้อนง่ายแต่หักง่ายมากเหมือนกัน แต่คราวนี้พอไปดูในเพจดูในกลุ่มเลี้ยงนกเขาอะค่ะเขาก็จะมีแบบนี้เลย ไม่เอามันเหลวไปหรือเปล่า กลัวน้องไม่อิ่มเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะวิธีการป้อนน้องเขาน้องเขาก็จะรู้แหละได้ยินเสียงเขาก็จะรู้แหละ นี่ ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็นนะนิดนึงนิดนึง เอา เช็ดปากก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดปากก่อนเลอะเลอะ นี่ค่ะ ก็ต้องป้อนนางอย่างนี้แป๊บนึงนะคะ เราก็ต้องใจเย็นๆนะลูกใจเย็นๆนะต้องใจเย็นๆเห็นไหมป้อนค่อยๆป้อนไปค่ะ นางหิว ใจเย็นใจเย็นเลอะไปเอี้ยว พยายามเช็ดทำความสะอาดให้เขาเพราะว่า เดี๋ยวจะติดขนโน่นนี่นั่น นกฟอพัสอะค่ะถ้าเกิดเราเอามาเลี้ยงอย่างเงี้ยเขาก็จะติดมือคนเขาจะได้ยินเสียงเราได้กลิ่นเราเขาก็จะเดี๋ยวสักพักหนึ่งพอน้องหัดบินแล้วก็เริ่มฝึกบินใช่ไหมคะต้องระวังเขานิดนึงเพราะเขาจะบินชนนู่นชนนี่ไปทั่วเลย เดี๋ยวจะให้ดู โอ้ยแม่คางหนูโอ้ยหยดย้อยไปหมดแล้วลูก <laughs> เช็ดปากหน่อยเลอะ เลอะไปหมดแล้ว <laughs> เห็นไหมคะ น่ารัก เลี้ยงนกก็เชื่องได้นะคะสกายนี่ได้ยินเสียงแม่ไม่ได้เลยพี่สกายที่ เป็นรุ่นพี่ที่เลี้ยงล็อตแรกนะคะโควิดรอบที่แล้ว แต่นางก็ไม่เข้าคู่กับใครนางติดคนมากเกินไป นางก็เลยจะไม่เข้าคู่กับใครเลยจะไม่ค่อยเล่นกับนกด้วยกันด้วย <laughs> อ้าว โอ้ โอ้ลูกโอ้ลูกโอ้ลูก <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงดูพุงก่อน โอเคโอเคอ่ะมา นี่นางกินเก่งเห็นไหมคะ นี่ เอกเอก อ่ะกินอีกกินอีกเออเออเอออ่ะแม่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  น้องจิ๋วมากเลยค่ะตัวจะเป็นนกฟอร์พัสจะเป็นนกแก้วจิ๋วตัวเล็กที่สุดแหละ ตัวเล็กมากนี่ก็คือจริงๆตัวก็เท่ากับพ่อกับแม่แล้วเนี่ยเพียงแต่นางไม่มีขนเฉยๆโอ้ยเลอะ ลูกเลอะ จริงๆเป็นนกของลูกสาวคนเล็กค่ะ น้องมิววี่ค่ะแต่พอดีว่าวันนี้นางเรียนออนไลน์แต่เช้า แม่ก็เลยจะต้องมาช่วยน้องป้อนอาหารนกก่อน อิ่มยัง B2 B3 รออยู่นะลูก แต่การป้อนนะคะวิธีการป้อนของเขาก็คือว่า จริงๆลูกนกเขาไม่รู้จักอิ่มหรอกเราต้องดูตรงนี้ค่ะตรงกระเพาะพักอาหารของเขาเนี่ยค่ะคือก่อนที่เราจะป้อนเนี่ยถ้าน้องเขายังไม่ได้กินอะไรเนี่ยกระเพาะพักเขาอะค่ะก็คือจะไม่มีอะไรจะแบนๆแต่ถ้าเกิดว่าน้องกินเข้าไปแล้วเนี่ยกระเพาะพักเขาก็จะเก็บอาหารไว้ก่อน กระเพาะพักอาหารของน้องอะนะคะเราอย่าป้อนจนเขาแบบ กระเพาะเดี๋ยวระวังกระเพาะเขาจะแตกไงเราต้องป้อนแค่แบบว่าพอให้น้องเขามีอาหารเพื่อที่จะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเต็มๆแล้วจริงๆนางยังไม่อิ่มหรอกแต่เราต้องหยุดนะเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะ ไอ้นี่เดี๋ยวเอาไปเก็บไว้ก่อน จริงๆน้องเขาจะร้องอยากกินตลอดเวลาแหละแต่เราก็ต้องดูว่าเอ้ยต้องหยุดได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรคะนี่บีอะไรเนี่ย หยิบมาก่อนหยิบมาไม่รู้เรื่องหรอกนี่เอ้าร่วงเอ้าอย่าเกาะกันมาอ้าวอย่าคาบน้อง อันนี้เป็นไอ้เจ้าจิ๋วนะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น B อันนี้น่าจะเป็น B3 B4 แล้วเนี่ยตัวเล็กๆอย่างเงี้ยน้องยังเล็กอยู่ค่ะตอนนี้เล็กมากเพิ่งเอามาเพิ่งเอาออกมาจากพ่อกับแม่ แรกๆอะเด็กพวกนี้เวลาออกมาจากพ่อกับแม่แรกๆก็จะกินช้อนไม่เป็นหรอก เห็นไหมคะเนี่ยให้ดูท้องน้องยังไม่มีอะไรเลยเห็นไหม ไม่รู้ว่าโฟกัสหรือเปล่า นี่ <laughs> จะบอกว่าท้องน้องเขายังไม่มีอะไรเลยนี่ตอนนี้โอ้ กลัวร่วง ท้องยังไม่มีอะไรนะคะเราก็จะมาป้อนน้องกันเลย อันนี้กินเป็นหรือยังนะเดี๋ยวแม่จ๋าดูน้องสิ น้องกินเป็นยังโอ้กินเป็นแล้ว น้องเขาอ่ะเวลาออกมาจากกรงพ่อกับแม่แรกๆน้องเขาก็จะยังกินช้อนไม่เป็นนะคะแต่ว่าเนี่ยสักวันหรือ2วันนะพอน้องเขาชินแล้วเนี่ยเขาก็จะโชกอย่างนี้เลยอาการของเด็กหิวอาหารก็จะโชกไม่ยั้งเลยจ้า <laughs> โอ้คนนี้เรียบร้อยมากไม่มีเสียงไม่มีเสียงกระโชกโฮกฮากเลยค่ะ น่ารักที่สุดไม่เหมือน B1 B1 เมื่อกี้เสียงดังมากนะลูกเนาะ โอ้อ่ะมีเสียงแล้วชมนิดเดียวมีเสียงเลย โอ้คนนี้กินเรียบร้อยไม่หกเลย จะกินด้วยโอ้ยไม่หกไม่หกเก่งมากเก่งมาก โอ้ยทำไมน้องกินเก่งจังเลยเห็นดิ โอ้แป๊บเดียวเต็มกระเพาะเลยเห็นไหมเมื่อกี้จากที่ไม่มีพุงตอนนี้มีพุงแล้ว
แม่จ่ายตังค์แล้วเหรอ
ยังไม่จ่ายค่ะตังอยู่ใน ที่เครื่องถ่ายเอกสารไงฮะ อ้าวยังไม่ได้จ่ายตังค์ พี่ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
อ้าว อันหนูแม่บอกว่าตังอยู่นี่เขามาสั่งข้าวเขามาส่งข้าวค่ะแต่ว่าไม่มีตังค์ <laughs> น้องมิวไม่ได้ตังค์ให้เขาไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวคุณแม่โอนไปให้เขาทีหลังค่ะ ไอ้น้องเรียนออนไลน์ อู้พอเล่ก็พอพักใหญ่มากเลย น้องไม่ชัดเลยวันนี้สงสัยน้องจะโฟกัสที่คุณแม่มากเกินไป ไปแล้ว1ตัว2ตัวเอาใครอีกเอาใครอีกเอามานี่มานี่ อันแน่อันนี้เจ้าตัวน้อยอีกตัวหนึ่งค่ะ เห็นไหมกระเพาะพักน้องยังไม่ เห็นอะไม่เห็นหน้าแม่ใช่ปะ นี่กระเพาะพักเห็นป่ะน้องยังไม่มีอะไรพองๆออกมาใช่ไหมคะแน่เดี๋ยวนะจะป้อนสัก2ช้อน น้องก็จะพลองโตพลองโต อ๋อ คนนี้มีเสียงไหมอ๋อคนนี้ก็ไม่มีเสียงคนนี้น่ารัก เราไม่แน่ใจว่าเขาโฟกัสที่แม่หรือยังไง ปากเลอะปากเลอะอย่าพึ่งอย่าพึ่งปากเลอะ อันนี้น้องเล็กน้องเล็กค่ะขนยังไม่ออกสีนะคะขนยังไม่ออกสีค่ะ นี่ เริ่มมีเสียงเริ่มมีเสียง เริ่มมีเสียงเริ่มกินไม่พอเริ่มมีเสียง <laughs> น้องจะกินเยอะไม่ได้นะเดี๋ยวพุงแตก หกไปหมดแล้ว ไหนดูกระเพาะพักน้องสิให้อีกนิดนึงให้อีกนิดนึงให้นิดเดียวพอน้องกินเยอะไม่ได้นะคะเดี๋ยวค่อยกินรอบ เที่ยงอีกที เราจะป้อนแค่3มื้อค่ะเช้าเที่ยงอ่ะอิ่มแล้วอิ่มแล้วดูอาการแล้วนี่อยู่นี่ อยู่นี่ อ้าวหกหกหก หล่นมือซะแล้วมั้ง แต่จริงๆอ่ะฟักมา6ตัวค่ะแต่ด้วยความที่ เราสังเกตว่า1ใน6ของเขาอ่ะจะมีตัวหนึ่งที่ปกติอ่ะผิวของนกอะค่ะจะเป็นสีชมพูใช่ไหมคะแต่นกตัวนั้นน่ะแม่ก้อยสังเกตแล้วว่าน้องเขาเป็นสีออกม่วงๆค้ำๆแต่เราก็แบบเอ๊ะเราก็ไม่กล้าออกมาป้อนเองเพราะน้องเขายังไม่ลืมตาอะไรอย่างเงี้ยแต่คราวนี้เราไปศึกษาดูเขาบอกว่าตามสัญชาตญาณของสัตว์อะถ้าเขารู้ว่าลูกของเขาตัวนั้นน่ะป่วยหรือว่าลูกของเขาตัวนั้นน่ะไม่ค่อยสมบูรณ์นะเขาก็จะคัดออกเอง เราไปเปิดดูอีกเช้าวันหนึ่งอ่ะเขาไม่กกลูกตัวนั้นเลยนะคะเขาแบบว่า คืออีก2ตัวเขาก็กกเขากกตัวที่สมบูรณ์อยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ ไอ้ตรงน้องตัวที่เหมือนจะป่วยที่ออกอาการแบบเราดูแล้วสีน้องเขาไม่ปกติอ่ะเขาเขี่ยวมาข้างนอกแล้วเขาก็ไม่ป้อนอาหารมันอ่ะเราอ่ะดูเช้าเราดูทุกวันนะถามว่าเราดูทุกวันไหมก่อนที่เราจะปิดกรงทุกครั้งเราก็จะดูเปิดดูโรงเพาะเปิดดูลูกนกเพื่อเช็คสุขภาพว่าน้องยังสุขภาพดีไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ตอนกลางคืนก่อนที่เราจะปิดกรงเราก็เช็คน้องแล้วว่าน้องยังอยู่พ่อแม่น้องยังอยู่แล้วก็ยังมีอาหารในกระเพาะโอเคก็แสดงว่าน้องยังโอเคอยู่ใช่ปะแต่ ตื่นเช้ามาเปิดกรงมาอีกทีนึงอ่ะพ่อกับแม่ไม่สนใจนางนางตายเฉยเลยเราเอามาป้อนก็คงไม่ทันแล้วอันนี้น้อง B4 ค่ะ B4 เห็นไหมคะน้องเขาจะแบบว่าโอ้ยจะดูยังไงนี่ตัวเล็กมากแล้วก็กระเพาะยังไม่มีเลย <laughs> กระเพาะยังไม่มีเลยค่ะ กระเพาะยังไม่มีอาหารพักใดๆทั้งสิ้น ตัวนี้จะเล็กสุด เอาออกมาเล็กสุดเลย เอาออกมาเพิ่งออกมาตัวล่าสุด ตัวนี้เป็น B4 ตอนนี้เราเหลืออยู่5ตัว ในกรงอะค่ะ เป็นตัวที่5 เพราะว่าตัวที่6ตายไปแล้วเนาะ เราก็สงสารนาง แต่เราก็เพิ่งรู้ว่าถ้าสุขภาพไม่ดีพ่อกับแม่เขาก็จะจัดการกันเองโดยวิธีการทางธรรมชาติอะไรเงี้ย เราก็ยังคิดเสียใจอยู่เลยว่า โอ้ถ้ารู้อย่างนี้เราออกมาป้อนเองยังมีอัตราเสี่ยงที่จะรอดเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้น้อง B4 ยังกินไม่ค่อยเก่งค่ะ แต่ก็กินได้แล้วมั้งนะลูก กินได้มั้ง กินได้ยัง กินเถอะลูกแม่ไม่ค่อยป้อนหนูไม่เก่งอ่ะ กินได้ยัง น้องยังเพิ่งออกมาจากกรงพ่อกับแม่ได้แค่2วัน ยังกินอาหารไม่เก่ง ยังกินช้อนไม่เก่งเท่าไหร่ อ๋อ ไม่ได้ปิดเสียงโทรศัพท์ <laughs> น้องยังกินไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ค่ะ เนี่ยยังโชกช้อนกับยังโชกเหมือนพี่เขาไม่เป็น ไปไหนล่ะ <laughs> ยังชกไม่เป็นนะอาหารยังไม่ได้เต็มกระเพาะลำไส้น้องเลย อึ๊บ จริงๆตัวนี้น้องมิวเขาเป็นคนป้อนเพราะแม่น่ะ น้องไม่กินไม่เก่งน้องกินเก่งแล้วเว้ย เก่งเก่งเก่งอ่ะลูกกินเข้าไป โอ้เริ่มชกได้แหละเก่งเก่งเก่ง เครียดเหมือนกันนะเนี่ยบางทีเด็กก็ชกไม่เป็นแล้วเราก็กลัวไง เนี่ยถ้าเกิดว่าน้องเขายังไม่ชินอันนี้คือเพิ่งมาจากกรงใหม่ๆเลยสัก เมื่อวานนี้เองแล้วน้องก็จะชกอาหารยังไม่ค่อยเป็นพวกนี้เขาจะรอพ่อกับแม่ป้อนก่อนไงเราต้องอดทนนิดหนึ่งวันสองวันแรกนะเพราะว่านางก็จะแบบ ยังชกไม่เป็นอ่ะยังต้องรอพ่อกับแม่อยู่อะไรประมาณนี้อ่ะออกไปจากโฟกัสเลย โอ้ยกินหน่อยเถอะลูก กินให้คุณแม่หน่อยนะคะ โอ้ยกินหน่อยเถอะขอร้อง บังคับกันแล้วล่ะอ่ะ บังคับแล้วนะนี่ <laughs> มีความบังคับเล็กน้อย ขนมติดอาหารติดตา ตัวตาโตด้วยเนี่ยตัวเนี้ยฮะ มันกินเข้าไปเยอะยัง เนี่ยค่ะพอป้อนเด็กพวกนี้เสร็จอาหารที่เหลือจากการที่ป้อนเด็กๆนะคะก็จะเอาไปให้พ่อกับแม่เขา กินพอพ่อกับแม่เขากินเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะไปขย้อนป้อนลูกที่เหลือของเขาแต่ว่าตอนนี้คือไม่ต้องเหลืออะไรมากเพราะว่าเหลืออยู่ตัวเดียวเองในคอกน่ะ เก่งมากค่อยๆกินเข้าไปลูกโอ้ โอ้โอ้ ตุ๊บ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 กินยัง โอ้กินแล้วกินแล้ว พอแล้วล่ะได้อยู่พอได้อยู่ B4 ก็เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆเลี้ยงไปค่ะแล้วนางก็จะรู้เอง โอเคเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเอาน้องมา เรียงกันค่ะอันนี้ B4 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 เช็คกระเพาะB3 <laughs> เด็กน้อยดูเต็มกระเพาะเลย B2 ส่วนน้องคนนี้เป็น B1 ตัวใหญ่ยับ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 มากนี่เสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยน นี่เพิ่งหายไปไหนนะลูก แล้วก็จะใช้เช็ดชู่ค่ะรองพื้นแต่ตอนนี้เช็ดชู่อยู่หน้าบ้านก็เดี๋ยวเอาน้องมาเก็บก่อน นี่ค่ะถ้ายังไงแล้วก็พวกเราก็จะลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการเลี้ยงอนุบาลนกฟอพัดจิ๋วของคุณแม่นะคะ ไปอันนี้ B1 ข้าวกล้อง ไม่ต้องอาปากเลย นี่ B2 อย่าเกาะสิ B2 นี่ B3 ตอนนี้ก็มีลำไส้หน่อยนึงจะกินอีกเปล่าไม่รู้ ไม่อยากให้กินเยอะ อันนี้ B4 ยังกินอะไรไม่ค่อยได้ยังกินไม่ค่อยเก่งระวังลูก นี่แต่ว่ากระเพาะก็เริ่มมีอาหารแล้วไม่เป็นไร นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเด็กๆทั้งหมดนะคะแล้วก็จะปิดใส่กล่องอนุบาลค่ะ ปิดใส่กล่องอนุบาลแล้วเราก็ ห่อผ้าไว้ค่ะแล้วก็ไปกกไฟอีกทีนึงเนี่ยค่ะแล้วแม่ก็จะเปิดไฟให้อุณหภูมิของน้องนะคะเป็นการให้ความอบอุ่นแล้วก็กกน้องไว้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาน้องมาป้อนอาหารอีกทีนึงวันนี้ค่ะคลิป การอนุบาลนกฟอพัดน้อยของแม่ก้อยก็จบไปแล้วค่ะ ขออนุญาตเอาอาหารนะคะ ไปชงให้พ่อกับแม่ที่กรงในหน้าบ้านก่อน เพราะว่าพ่อกับแม่อยู่ในกรงหน้าบ้านค่ะ วันนี้ชอบไม่ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ว่าใครๆที่เลี้ยงนกอะไรยังไงอยู่ก็แบ่งปันความรู้กันได้ค่ะ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ